กลับมากันใน Pet Racer เช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เกมเนี้ยเหมือนเขาบอกว่ามี Free Limited ยู จี ซี ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าน่าจะหาได้เฉพาะในเกมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูหน้า Google ดีกว่า อ่ะ ตรงตัวเกมนะครับ เขาบอกว่ามี Limited ยู จี ซี Event ห้าพัน copies เหรอ มีอยู่แค่ ห้าพัน ตัวหรือเปล่า Play now แล้วนี่ครับมันคืออันนี้เจ้า Nyan Cat นะครับ ซึ่งก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มันติดอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าเขาบอกว่า Original Sale ของไอเทมเนี่ยมีอยู่แค่ใน Experience ก็คืออยู่ในเกมเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่สามารถซื้อได้นะครับ ก็คือต้องหาในเกมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าหายังไง ก็จากครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็ไปฟาร์มมาเพิ่มนะเหรียญได้มามากเยอะแบบเยอะมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผม spin อันนี้เลยเลยดีกว่า โอเค โอเค เรามาตรงนี้นะครับอู้มี Battle Boss เหรอ Coming soon อ๋อ ยังไม่มาอ่ะฮะ มี Golden Machine เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นตัวสามพลังสองจุดหนึ่ง trillion อันนี้อะไรอู้ก็เป็น Jungle Egg ตรงนี้น่าจะเป็นแบบของในป่านะครับ อ๋อ มีคอลเลกชันตรงนี้อีกแล้ว อู้นี่ tier สอง เราเคลมได้ เคลมได้อะไรอ่ะห้า crowns crown คืออันนี้เนี่ยโอ้โห ได้อีก ยังได้อีกครับ โอเค twenty storage อ่ะเคลมอีก one one pet equip เหรอเมื่อกี้ ว้าว อ่ะ equip best มา โอเค ผมว่าเน็ตผมค่อนข้างที่จะไม่ดีนะ สองร้อยล้านครับ อันนี้เก้าร้อยล้าน โอ้โห ต่างกัน ต่างกันแบบเยอะมาก เอาแล้วตัวนี้เอาแค่เจ็ดสิบล้าน โอ้โอเค พลังไม่ได้เยอะครับ เอาเจ้าคาวบอย โอ้ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเอา gift ของเรากัน <laughs> เอาไปทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ นี่ น่าจะ ยู จี ซี น่าจะนี้นะครับ เล่นไปหนึ่งชั่วโมง three invite สองพัน hatch เดี๋ยว โอเค คือเราจะต้อง คือมีอยู่ ห้าพัน ตัว ตัวนี้เอาไปแล้ว พันห้าร้อย นะครับ เราต้อง invite เนี่ยมา สาม คนนะครับ อ่า โอเค ถ้าเกิดว่าผมไปสร้าง account ใหม่แล้ว add friend มาแล้วก็ invite อย่างนี้ได้ไหม โอเค ผมไม่รู้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าหลุดเราหลุดออกไปเนี่ยมันจะ reset ไหม แต่น่าจะ reset นะครับ เพราะว่าอย่างอันเนี้ย leaving ก็จะ reset อันนี้ สองพัน hatch คือเราต้อง hatch ต้องเปิด ต้องสุ่มไข่ สองพัน โอ้ มีอัปเดตทุกๆวันพฤหัสนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปหาในไปเอาในมือถือผมมาก่อนละกัน โอเค ผมมาแล้ว เราต้องกด invite ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องหา friend นะครับ อ่ะ อันนี้ invite มา อืม เรากด invite ไปแล้ว หรือว่าต้องให้เขาจอยเกมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาจอยเกมถึงจะได้อะไรอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูซิ เข้ามาหรือยัง ไม่รู้ครับ โอ้ น่าจะเข้ามาแล้วนะ เอาไม่เข้าเหรอ What มันไม่เข้าอ่ะ ผมว่าผมรู้แล้วว่าทำไม <laughs> ผมปิดไม่ให้มี friend allow นะครับผมมันก็เลยเข้าไม่ได้ โอเค ลองใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้อง leave แน่เลย อ่ะ leave leave ก็ได้ <laughs> leave มา อ่ะ โอเค มันจะเริ่มใหม่ให้เราไหม ไม่เริ่มใหม่ครับ เฮ้ย อันนี้ดี ดีดีดี ไม่เริ่มใหม่ อ่ะ เราอินไว้เพิ่ม มา อินไว้นี่มา โอเค โอเค ก็อันนี้มัน สี่สิบสอง million กับ ห้าจุดสอง billion นะครับ ผมคิดว่านะ ระหว่างเรารออินไว้เราก็มาเปิดรอเลยแล้วกันนะ เราลองมาสุ่มไข่รอเลยดีกว่านะครับ เผื่อจะได้นะ เดี๋ยวเราไปโลกแรกดีกว่า แล้วก็เอาไข่ที่มันถูกที่สุด น่าจะได้แหละ มั้ง มั้งนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ อ่า เอาโลกแรกนี่แหละ ถูก ถูกสุดครับ โอเค อันนี้ ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เรา auto delete ได้ไหม เออ นี่ไง auto delete ให้หมดเลย แล้วก็ auto hatch ครับ แค่นี้แหละ อ่า นี่ไง ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว สร้างอีกสอง account ใหม่เลยแล้วกัน แล้วก็ค่อย ค่อยเข้ามาแล้วกันครับ โอ้ ดูเหมือนว่าผมน่าจะต้องออกแล้วเข้าใหม่นะ ถึงจะได้ <sighs> เดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดว่าผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราลองเปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมกดจอยตรงนี้เลยอ่ะ จะได้ไหม กดจอยผ่านมือถือเลยได้ไหม มันจะถือว่าอินไว้ไหม ไม่ใช่ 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 ไม่ถือครับ เราต้องกดอินไว้ก่อน โอ้โห what ก็คือผมต้อง leave แล้วเข้าใหม่ โอเค อ๋อ โอเค เข้ามาแล้ว ได้ไหม โอเค ได้ครับ โอเค ทีนี้ต้องใส่อีก account หนึ่ง เออ หรือว่าถ้าเราใช้ account เดิมจะได้ไหม ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยว เอ้ย เพื่อ เพื่อความไม่เสียเวลาเราใช้ account ใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับ เออ หรือจะเอา account ที่ผมมีแบบ account ก่อนๆอะไรอย่างนี้ หรือว่า account แบบของ <laughs> คนที่ผมรู้จักเข้ามาได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมได้ทั้งหมดสาม อินไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะมา เออ สุ่มไข่ต่อนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสุ่มใช้เวลานานเลยแหละ เหมือนถ้าคุ้นๆนะ เหมือน เออ เดี๋ยว เอา hoverboard มาก่อน ผมซื้อ hoverboard มานะครับ hoverboard ตอนนี้ผมอัปเกรดมาให้มันเร็วขึ้นนะครับ เรา faster hatch นี่ ใช้ตรง faster hatch ไปให้หมดเลยตรงนี้นะครับ มันจะได้เปิดได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องฟาร์ม gem ไปเรื่อยๆตรงนี้ด้วย ตรงนี้ แล้วก็ hoverboard speed ยังไม่ต้องอัปเกรดละกัน เออ อัปเกรดไปเลยก็ได้ ให้มัน max ไปเลย มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ที่ที่เราต้องอัปเกรดก็เหลืออยู่แค่ข้างล่างตรงนั้นแหละ โอเค มา เดี๋ยว เรายืนอยู่อย่างนี้ เออ อย่างนี้ไปเลย โอเค ผมก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะ น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วแหละ แล้วเราได้มาแค่ห้าร้อยกว่าอันเองครับ ฉะนั้นผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมน่า น่าจะต้อง ผมน่าจะค่อยไปทำทีหลังนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าทำตอนนี้เนี่ยคง คงทำไม่ไหวแน่นอน เพราะว่ามันนานมากครับ แล้วคือ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมจะไปทำแบบตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้วกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายคลิปใหม่พร้อมกับอัปเดตหน้านะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ผมก็จะไปบอกในอัปเดตหน้าไปเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ระหว่างนี้มาเคลมของทั้งหมดนี่ก่อน อู้ไข่แบบนี้นี่ อ๋อใช่ ลืม เราจะต้องมี ไม่ใช่อินไว้เราไม่อินไว้เราไม่อินไว้ เออ เราต้องมี double luck for egg ครับ มา เอามา ทีนี้แหละ พอเราเอา gift ปุ๊บ เราน่าจะได้ luck เพิ่มขึ้นนะครับ หรือเปล่านะ <gasps> Epic แล้ว oh my god ไอตัวนี้ โอเค พันห้าโอเค ขอดีๆ ตัวดีๆ mysterious เลย อืม โอเค แค่นี้ก็ได้ โอ้ epic คือตัวนี้นะครับ Explorer อือฮึตัวนี้อู้เราได้ของแบบห้า billion มาฟรีเลย มา เรามาดูเจ้า Explorer นะครับอู้ห้าร้อยสิบ billion เดี๋ยว what Crocodile อ่ะสามสิบ billion มา Equip Best เลย ว้าว ฮะ ไอตัวนี้ดีกว่าเหรอ สิบเก้า billion ครับ ไอตัวนี้สี่ billion เออ ดีกว่าตัวอื่นๆแบบ <laughs> เห็นได้ชัดเลย ดีกว่าตัวอื่นเยอะมากๆครับ โอเค หวังว่าเราจะได้นะ auto race มา โอ้โห ไม่รู้นะครับว่าพลังมันจะเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนว่าตรงนี้เราจะได้เหรียญใช่ไหม แต่ว่า gem เราเนี่ยน่าจะได้เฉพาะตอนสู้กับเจ้าบอสนะเนี่ย บอสตรงนี้นะครับ น่าจะได้เฉพาะตรงนี้ อืม เหมือนว่าจะไม่ได้แฮะ ตัวหนึ่งพลังมันเป็นหลัก trillion เลยอะ่ะ อืม มันเริ่มมาตันแถวนี้แล้วอะ่ะ เนี่ย แถวเนี้ยมันเริ่มตันแล้วครับ ผมว่าเราจะไปได้ถึงแค่เจ็ดสิบแปดสิบอะหรือไม่ก็อาจจะมากสุดก็น่าจะแค่เก้าสิบนะครับ แล้วร้อยหนึ่งผมว่าเราไม่น่าได้ แต่ก็เราต้องลองดูก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยว rush time เราน่าจะหมดตรงนี้แหละ แถวเนี้ย แถวเนี้ยแหละ rush time เราน่าจะหมดแล้ว เหรียญมา เยอะๆเลย โอเค ตรงนี้ rush time หมดไปแล้วครับ โอเค พัง พังได้อยู่ แต่ว่าอันเก้าสิบผมไม่มั่นใจว่าเราจะได้หรือเปล่านะ อืม ไม่น่านะ ไม่น่าได้ครับ อู้น่าจะ ผมว่าได้ ได้ แต่ว่าเราจะไม่ได้อันที่หนึ่งร้อยนี่แหละ อันร้อยหนึ่งเราไม่ได้ครับ ไม่น่าได้ ไม่ได้ ระหว่างนี้เราก็มาเคลมเจ้าตัวนี้เลยดีกว่า ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ถ้าเรา equip base ปุ๊บ โอ้ ตัวนี้ อ๋อ มันเป็น golden สามร้อยสี่สิบ billion สี่สิบสอง billion แล้วก็ยี่สิบเจ็ด billion ครับ อ๋อ สองตัวนี้ที่เราเอามาจาก gift ไง แต่มันน่าจะเป็น golden หมดเลยนะ ใช่ โอ้โห อุ้ยพลัง ร้อยยี่สิบ trillion เลยเหรอ ผมว่าเราต้องมาสุ่มไข่เพิ่มอะถึงจะได้ โอเค ผม เปิดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เราได้ตัวนี้มานะครับ ฉะนั้นก็เรามีเจ้าตัวนี้มาแล้วสองตัวนะครับ พลังรวมทั้งหมดไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ โอเค นี่มีเจ้า Blue Parrot ด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวผมกะว่าจะเปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็ เปิดไว้เหลือให้เหลือสักสามร้อย billion หรืออะไรประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารวมนะครับ ตอนนี้พลังเราเหลือแค่มีอยู่แค่หนึ่ง trillion เท่านั้นเอง โอเค ไม่มีพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามารวมเลยดีกว่า มาเริ่มจากเจ้าแพนด้าแล้วกันนะครับ เอาห้าตัวไปเลย อู้โอ้โห แต่ว่า มันลืมไปเลยว่ามันใช้ gem อ่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ยตัวนี้น่าจะดีอยู่นะครับ พลังตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากู้ gem กลับคืนมา โดยการพัง แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวพวกนี้ ไอตัว epic ผมไม่กล้านะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำทีเดียวนะครับ เพราะว่า กลัว กลัวว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยเอาปลอดภัยไว้ก่อน โอ้โอเค เจ้า parrot นะครับ โอเค ตัวนี้ พลัง สามร้อย billion โอเค ตัวนี้ล่ะ สี่สิบ billion ครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา ทำเป็น diamond ได้ไหม อยากทำเหมือนกันนะ แต่ผมเสียวว่ามันจะไม่ได้พลังตอนนี้เราสอง trillion ครับ มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมไม่เอาเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยค่อยไปทีหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้คือมันจะเสียดายไง อันนี้เหมือนว่าอู้ อะไรเนี่ย เหมือนมีโซนใหม่ อ๋อ ใช่ใช่เราเราต้องรอ รอก่อนนะครับ อ๋อ แต่ว่าตรงนู้นเหมือนยังไม่มี เอ๊ะ หรือมี เหมือนว่าเขาอาจจะทำโซนไปเยอะแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ แต่เพราะเราไม่เห็นไง โอเค จะได้ไหมอันนี้ มา โอเค ตอนแรกไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพลังเราเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ ได้ อันนี้ได้ ผมว่าได้ ได้เลย ใช่ ได้ ได้ yes yes เรียบร้อย อู้ ได้วินมาสิบ โอเค เยี่ยม ได้มาแล้ว แสดงว่าอันนี้ได้ครับ โอเค เราไม่ต้องไปเปิดอะไรเพิ่มแหละ อันนี้ได้ครับ โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้ที่มันเหลือเนี่ยหนึ่งพันกว่าเนี่ย คือตัวที่มันเหลือมากกว่านะครับ เพราะว่าตอนแรกมันเหลือพันพันหกพันเจ็ดเลยนะ แล้วเมื่อกี้มันพันห้าห้าสิบกว่าพันห้าร้อยห้าสิบกว่า แสดงว่าอันเนี้ย น่าจะ เป็นตัวที่เหลืออยู่ ซึ่งมันเหลือไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนึงแล้วอะน้อยกว่าครึ่งไป คือน่าจะหนึ่งส่วนสี่ได้แล้วก็ได้อะ โอ้ my god เราเราต้องรีบครับ เดี๋ยวพอผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วผมต้องรีบเลย อืมไม่เป็นไรใกล้จะเสร็จแล้ว กันผมว่านะผมผมปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนก็เลยเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้รีบไปทำรีบไปเอา ยู จี ซี เนาะแล้วไหนๆแล้วก็ผ่านตรงนี้มาแล้ว ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาต่อที่ด่านถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เย้
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。